ກ່າວສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່น้อง ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ ຖືວ່າມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາอยู่ที่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ມາ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນເພິ່ນໄດ້ຈັດການແຈກອາຫານບໍ່ ຫຼືອີ່ຫຍັງເນາະ ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ປະมาณนี้เนาะ ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ. ຕอนนี้กำลังคนเพิ่มเนาะ มีคนกำลังรอถ่าเนาะ. ເອັມ <laughs> ມາຖ້າເອົາອາຫານ
ຂອງຟຣີ.
ເອີ
ຕໍ່ຄິວ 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 ມາ ມາ ຕໍ່ຄິວ.
ດຽວພาไปเบิ่งเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าไผเนาะเป็นคนอันอุปถัมภ์ใจบุญเนาะครั้งนี้
ກູຢາກນີ້ ຈັບເອົາແລ້ວ.
ແລ້ວເພິ່ນເອົາແຊນວິດ ແລ້ວກະນ້ຳໂອວັນຕິນ ຂົ້ວໝີ່ເนาะ ขนม น้ำดื่มต่างๆเนาะ มาแจกเนาะ.
ແມ່ນ້ອຍເອົາໃຫ້ເຮົາແດ່ ແມ່ນ້ອຍເອົາໃຫ້ເຮົາແດ່ ແມ່ນ້ອຍເອົາໃຫ້ເຮົາ.
<laughs> ໂອ້ ຄຸນສີ
ມາຍາດນຳເຂົາ.
เอาบดภายในพริบตา เอ้ยมันเฮีย
ถือให้เอื้อยไปนึงดูดิ
โอ้ยแล้วชีวิตถือมา ยัง บ่ได้ไปเซ็งบ่ แหม่บ่ให้ เฮ็ดอีกแล้วเจ้าเด้เฮ็ดอีกแล้ว
กินนะกินนะ
เอาของลาว
ข่อย
เออ
ไปไปไปของแม่นาย
อ๋อ ถ้ามีจะเรียนแถวคือ
นี่มาเลย
เจ้าได้เฮ็ดอีกแล้ว เออเจ้าลงยูทูบ โอ้เจ้าได้เฮ็ดอีกแล้วเด้อ เอาตลอด
คิวหรือว่า ไอเป๊ปซี่
มาเขาจะเอาน้ำดื่ม
มันหมอบอกใส่
มันหวานหลายจนเจ็บคอ
อืม
เออบ่ให้อันนั้น บ่ให้อันนั้น
เอาธงมาใส่
จักยังบ่ ป้าหลายคน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ถ่ายเอาแน่ของตัวเองนะไปถ่ายเอาของคนอื่น ถ่ายเลย
ยังไงน้ำเด้ในน้ำเด้
เอาให้แล้วก็เบียร์ความบ่ได้ดิ
เอาขอมีไป
เออถือไปเอาให้ บ่ถือเอาก็มีแล้วถือไปเลย ถือได้อยู่บ่เลย มาทำถือเอาคมีถือเอามาหน้าหน่อยสิเอาอีกอันหนึง ถ้าจะโทรมาเลยเสเบียร์
เนี่ยข้ามาพี่นั่นเรา
เขาจะเอาคมีอยู่ เนาะเจ้าภาพเพิ่น อิ่มเอาเผื่อแน่หนึ่ง
ยังบ่ได้ปะนี่ 10 นาทีแล้ว
เออ มือยาวๆเข้าไว้
โอ้คำใส่มาได้ ชิมมาได้
บ่
คนเคิร์ตีเรามานำกัน
อ่ะ อิ่มที่เฮาแล้ว <laughs> จักให้อีเบียเอาให้ โอ้ย นี่
มาเด้อ ไผสิมาขายของ
อันนางแพนด้า
ขอบใจเด้อ มีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย ไปเอาจังได๋กับคุณ
เอาโอวัลตินให้ไหม อ๋อ คนปลอม
ซื้อของมี
แต่ในหู
เออ
ก็เป็นภาพ อะไร ไอ้น้อย ไม่ได้เอาโล่มาถ่ายหลังๆ เนี่ย
อันนั้นลูกสาวเจ้าบ่น่ะ โอ้ งามเนาะ
ได้ดอกเด้อ มันจังบ่แหง่เด้อ บ่ได้ให้เด้อ อันนี้เด้อ ไปเบิ่ง
เออ
คนไข้เอิ้นหาได้ งามบ่ มีผู้ยอก
งาม งามคือแม่
งามคือแม่
งาม ลูกก็ต้องงาม
เอายังมีบ่ โอเคเดี๋ยวเอาไปพยาบาลเนี่ย
มาให้เฮา
ให้เฮานี่
สองเด้อเฮาฮะ
เฮาอันหนึ่ง
โอ้มือกล้องนี่ มาเฮาสิกินแทนเจ้าทึก
ได้ถ่ายรูปไหมแม่เนี่ย
มา
ได้สุดให้แม่เนี่ย
เออเอาเออบัดนี้สิเอาบัดนี้
ไปก่อน เอาก็บ่จักเอานกกันยืนให้ โอ้ ได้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 เบิดทุกคน
ได้เท่ากันนั่นเลย
กินกันทุกคน โดยขายดีแล้ว วิดีโอเนี่ยเด้อ นี่แหละแมน วันเกิดร้านข่อยเด้อคนสวยนี่ แต่เพิ่นมา เลี้ยงเขา
เฮาได้บาทนี่ <laughs> ขอบใจเฮงๆรวยๆ
เออเลี้ยง
มันมือเต็มเลย
เอามาเอาให้มาหน่อยไหม
เพราะหนากูอีกเลย <laughs> นะ เออ อีละเฮ็ดตัวใหญ่ๆเข้าไปเอาให้อ้ายแหน่
ลูกก็มี
ให้เฮาอีกแหน่
ผักอะไร ก็แม่สิจัดเต็มเลยมาเผ็ดแห้งได้แม่มากนะ
<laughs>
เผ็ดเจียว โอเคหน่อยใส่หูปบัดนี้ ใครได้กินบ่ทุกคนแหละ เมื่อด่าต้มนุยเด้อลูกผักได้แซ่บอยู่แล้ว ตักง่าย ง่าย มาหน่อยพอละหน่อยมอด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 ลูก บอมาพี่ ขอต้องการเอาแต่ข่อยมาพี่ มา มอด มีหูมาตลอดใช่ไหม
อ่ะ
พี่หนูอยากได้ผัวมี
ใจ คุณพาน้ำไม่ถูกเนี่ย
เอาไม่ถูกไว้
แม่นสองอันเด้อ
สองอันไว้ ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็แม่นได้เอาแล้วเรียบร้อยเลยสำหรับที่นี่ก็ ตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะต่อไปก็ยังคลิปของเราเนาะสำหรับที่นี้บ๊ายบายเนี่ยบ่ค่อยได้คลิปหน้าเนาะ